เปิดแล้ว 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 ตลาดนัดไฮคิวบางขุนเทียน อยู่เยื้องๆซอยเทียนทะเล สิบเอ็ด หรือตลาด อี คิว ไนท์เก่า ขอเชิญชวนชาวบ้าน พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง มาร่วมทำบุญเลี้ยงเพลพระ ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป มีบริการตัดผมฟรี แจกอาหารฟรี และขอเชิญชวนพ่อค้าแม่ค้า มาขายสินค้ากับเราที่ตลาดนัดไฮคิวบางขุนเทียน เปิดให้บริการทุกวันตอนเย็น เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โปรโมชั่นพิเศษ ฟรีค่าล็อก จ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าดูแลทำความสะอาด เพียงวันละ เจ็ดสิบ บาท ขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่าน มาเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้าที่โดนใจกันได้เลย สนใจจองล็อกขายสินค้า สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สาม เก้า เก้า สาม หก ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สาม เก้า เก้า สาม หก